ห้าสิบจ้าสำหรับที่รักคนเดียว
อืม
อือ
มาแล้วครับตาอ้วนผักสด ผักถูกผักสดผักใหม่
ผักที่ไหนว่ามีแต่กระเทียม
โอ้วันนี้มีกระหอมก็กระเทียม
เออ มีแต่หอมก็กระเทียม
ฮะ
ผักสดตรงไหนวะ
หอมงามเนาะวันนี้เนาะ
นะคนหน้าตาดี
อ่า
โอ้ย
ตอนไหนก็สามโลร้อย
สามโลร้อย
ถุงตอนไหนนี่
สามโลร้อยถุงละหนึ่งกิโล
อ่า นี่หนึ่งโลสาม
หอมแดงอินโดนะครับ ไม่ใช่หอมแขกพม่านะ
หอมแดงอินโด
เนี่ยเขาเรียกหอมอินโด
มันลูกไหนมาลูกอินโดมามากะ
ไม่ใช่หอมพม่านะบอกไว้ก่อน
อ่า
ไม่ใช่หอมพม่าเขมรนะนี่หอมอินโด
หอมแดงสามโลร้อยนี่กระเทียมสวยๆเลยกระเทียมโลละห้าสิบ
เทียมก็สามโลร้อย
แม่
อ๋อมีโค้ดด้วยเหรอ่ะ
กระเทียม กระเทียมไหมป๋า
กระเทียมนี่
หวานร่อนกรอบครับ
เออ
โลละห้าสิบ
สองโลร้อยอ่ะ
ถ้าหวานก็ถ้าหวานไม่ซื้อถ้าเผ็ดจะซื้อ
ไม่เอาโลเดียวก็พอ
กระเทียม กระเทียมกระเทียมนี่
เฮ้ยอย่าจับมือ
อ่าโอ้เอามาเยอะจะหมดแล้วเนี่ย
เอากระเทียมถุงหนึ่งอะเอากระเทียมถุงหนึ่ง
เอาอะไรป๋าเอาอะไร กระเทียมถุงหนึ่งหอมแดงเอาไหมสามโลร้อย
สามโลร้อยอ่ะ อันนี้อย่างละโลเหรอ
อ่า น่าใช่เนี่ย ถุงละโล หวานร่อนกรอบ
มันมันเยอะไปมันจะเน่าอะเดี๋ยวเอา เอาไปอย่างละถุงได้ไหม
เอาอย่างละถุง อ่า มาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่จะแบ่งให้ผมใช่ไหม
นะ
เหรียญเนี้ยพี่จะแบ่งให้ผมไหม
ตาอ้วนผักสด วันนี้มีแต่หอมกับกระเทียมครับ กระเทยขาย
กระเทยขาย
อ่า เรียนเชิญครับเรียนเชิญ